สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อธัญพรดวงฤทธิ์ ชื่อน้องใบเตยค่ะ มาจากคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่พิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมา แบ่งปันคำพยานถวายเกียรติกับพระเจ้าค่ะ คือก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าประสบปัญหา จากคนใกล้ชิดค่ะ ที่จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นี่คือจะมีปัญหาจะมีการทะเลาะกันทุกครั้ง เพราะว่าคนที่ ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเนี่ยจะไม่เชื่อพระเจ้าจะต่อต้านมากเลยค่ะ แต่ข้าพเจ้าก็ยังรัก และเชื่อใจไว้วางใจในพระเจ้ายังไปโบสถ์อยู่เสมอ หลังจากที่มีปัญหากันมาเรื่อยๆทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ในการที่ข้าพเจ้าจะไปโบสถ์เขาก็ไปดูหมอดูร่างทรงหรือว่าไปคุยกันว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ข้าพเจ้ากลับไปทางเดิม เขาก็มีการเอามีดหมอที่ว่าผูก เป็นมีดแล้วก็ผูกด้ายสีแดงในทางแบบ อาคมคาถาแบบไสยศาสตร์แบบนี้ค่ะ เหมือนมาปิดทางให้ข้าพเจ้าที่แบบไม่อยากรู้จักพระเจ้าไม่ไปโบสถ์ อีกแล้ว แต่ ข้าพเจ้าก็มีการอธิษฐานภาษาพระวิญญาณ แล้วพอคุยกันเขาบอกว่าเนี่ยไปดูร่างทรงมาร่างทรงบอกว่าอธิษฐานภาษาพระวิญญาณ อธิษฐานภาษาอะไรไม่รู้แปลกๆซึ่งเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาบอกว่าเขารู้ว่าพระเจ้ามีจริงเขาบอกว่าสิ่งนั้นน่ะยิ่งใหญ่ แต่ว่าคุยกันคนละภาษาคุยกันแบบไม่รู้เรื่องแต่ ภาษาพระวิญญาณที่ลูกอธิษฐานอยู่มีผล กับทาง ความเชื่อเก่าคือ เหมือนทำให้ฤทธิ์อำนาจของเขา ค่อยๆถอยลงทำให้เขาโกรธมากก็เลยใช้แบบ เวทมนต์อาคมคาถาในการใช้มีดมาทำลายลูกแต่คนที่ทำลูกเขาก็ได้รับผล กลับไปโดยที่ว่าคือลูกจะไม่โดนเลยแต่คนที่ทำเขาโดนรับไปเต็มๆคือลูกได้รับการปกป้องมาจากพระเจ้า มาจากการอธิษฐานภาษาพระวิญญาณ พระเจ้าปกป้องลูกมากเลยค่ะแล้วก็พระเจ้ามาในความฝันว่าเหมือนพระเจ้าลงมาจากข้างบน มาทางก้อนเมฆใส่ชุดสีขาวมีแบบ พระสิริมากๆเลยแค่พระเจ้าสะบัดชายผ้า รูปเคารพที่ว่าเต็มโต๊ะไปหมดน่ะล้มแบบพังแบบระเนระนาดเลยค่ะซึ่งมันเป็นความฝันที่ ตรงกับว่าที่ลูกประสบเจอลูกพบเจอปัญหาอยู่ คือพระเจ้าทำได้ทุกอย่าง พระเจ้าปกป้องลูก อยากหนุนใจพี่น้องว่าการที่เราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณเนี่ย สามารถช่วยเราได้จริงๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ